นักปราชญ์ปริญญาโท เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกำปั่นบ้านแท่นครับท่าน
แรงแห่งรักเฝ้าฟูฟ้ามานมนานด้วยแรงสงสารที่กำปั่นได้รับมา ความกรุณานั้นหาได้เทียบเปรียบปาน ยังฝังอยู่ในขั้วหัวใจของฉันแม้มีสักวันพระคุณท่านต้องทดแทนยิ่งใหญ่หนักหนา ที่บรรดาแฟนๆโอบอุ้มสองแขนยังเหนียวแน่นไม่เกรงกลัว
พลังน้ำใจเป็นเสียงปรบมือดังให้กับศิลปินแห่งชาติ
โอ้น้ำเอ่ย น้ำใจ
กำปั่นบ้านแท่น
ที่หลั่งไหลมอบให้ในครั้งก่อน
ขอบคุณครับ
ผมกำปั่นคนบ้านท่านราบมิตรรักแฟนๆแดนดงดอน เดินดึกๆผมยังนึกถึงหน้าท่านโอบอุ้มผมมาเมื่อคราก่อน จะแบกหินหรือจะหนักโยมเอาบาแบกรักไม่หักรอ จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา15 ปีไม่มีกรอน ด้วยไมตรีที่ท่านให้เจอแต่สิ่งจริงใจไม่คลายกลอน
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
เพลงโคราชน้อยวาสนา
จากพี่สาวคนสวยครับ
รูปไม่สวยโสภาสถาพร ขออีกครั้งนะแม่คนดีขอความปราณีเหมือนครั้งก่อน ยังซาบซึ้งคิดถึงนัก ถึงเยื่อใยแห่งรักไม่หักรอน ตัดโยกยังเหลือเยื่อใยโบราณว่าตัดไม้ ยังเหลือท่อน คนเคยรักตัดไม่หักแน่นอนเพราะไม่มีรักซ้อนละหลอกหลอนใครๆเพื่อสืบสานในงานศิลป์ศิลปินของถิ่นแผ่นดินไทย เมืองยาโม ในโคราชรักษาเพลงโคราชไว้ให้ได้ ผมกำปั่นคนบ้านแท่นมาคุกเข่ายกแขนขึ้นกราบไหว้ จะลุกขึ้นและยืนหยัดรับใช้ชาติโคราชอีกต่อไป เหลืออะไรอีกตั้งหลายอย่างที่จะต้องสะสางทำให้ได้ หากพี่น้องไม่มองเมินเพลงโคราชต้องเดินก้าวต่อไป เพื่อให้โยคู่ลูกหลานบันทึกเป็นตำนานอันยาวไกล ด้วยรักและผูกพันเรามีสิ่งยึดมั่นผูกพันใจ รักย่าโมกราบย่าโม ท่านเสมือนร่มโพ อันร่มใหญ่ ดวงดวงใจไทยโคราชผูกพังอาจรักร้อยก้อยมาลัย น้องบูชาแม่ยาโมท่านมีคุณอาโค รู้หรือไม่ ถนอมน้อยนะรอยรักอย่าให้ใครมาพรากจากเราไป ยังซาบซึ้งคิดถึงนั้นคิดถึงวันแห่งรักอันยิ่งใหญ่ กำปั่นขอฝากรักจากใจ หวังว่าคงจะได้ วัยรุ่นคงไม่ ตี กัน ขอกราบคารวะสวัสดี พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ คนดีศรีเนินสง่า พี่น้องหลายๆท่านก็อาจจะแปลกใจว่าการแสดงยังไม่ทันได้เริ่มมากเท่าไร นาของเราก็ยังผ่องใสอยู่ก็ <coughs> มีเหตุนิดๆหน่อยๆ เป็นเฉพาะวัยรุ่นเขาเหยียบตาปลากันเจ็บนะครับก็เลยมีการยิกกันต่อ ก็กลับไปแล้วแหละที่นี่ก็เหลือแต่คนดีๆของเรานะครับ วัดนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านเจ้าอาวาสของเรานี่ท่านมีเวทมนต์คาถา ถ้าหากว่าใครมาทำให้เสียการเสียงานในวัดของท่าน ท่านก็จะเสกมนต์คาถาเอาหนังเขาทอง
โอ้ เอาหนังเราทอด ท่านเสกได้นี่
ก็กลับไปตลาดก็ไปสั่ง <coughs> ต้มยำเครื่องในก็
โอ้
กินเข้าไปก็หนังเขาทอง
พิษกระฉันเดี๋ยวนะหลวงพ่อเส